ถ่ายใกล้ไป
สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้มากินส้มตำ กุ้งสด นะคะ มีกุ้งสด มีปูเค็ม ปูนาเนาะ กินกับผัก ไม่เห็นหรอก ไม่ต้องหนีหรอก แล้วก็สายบัว ข้าวเหนียวนะคะ ไก่ทอดค่ะ ไก่ทอด น่องไก่ทอดนะคะพี่น้อง มากินแซ่บๆ นำกันจ้ะ เห็นไหมคะ น่าอร่อยแซ่บเวอร์ ใส่บักกอกนำด้วยนี่พี่น้องเห็นบ่ แต่ท้องไม่ค่อยดี ไม่อยากกินเผ็ด สำหรับคลิปนี้ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตาม เพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้คุณย่าด้วยตามด้วย น้ำนะคะ น้ำโค้ก อันนี้ก็ขอลาก่อนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ บ๊ายบาย